วัสดีครับพราะว่ผมพีชาอีกเช่นเคยครับวันนี้พาทุกท่านมาพบกับตัวถังกองใหม่ล่าสุดครับเป็น de printer ของี m ุ k ที่หลายท่านรอคอยนะครับ de printer ของม m ก k ี m ุ k ide galaxy de printer ครับชื่อชื่อก็สุดเท่เลยนะครับยิ่งใหญ่มาก galaxy de printer นะครับตัวนี้ไม่ใช่ดีเฉพาะชื่ออย่างเดียวนะครับผมดูแมทเทียลต่างๆแล้วนะครับ สิ่งที่มาสิ่งที่เจอสิ่งที่เห็นเนี่ยนะครับดีมากๆกนะครับก่อนที่จะเปิดให้เขาให้ไปดูข้างในนะครับตัวแมทเทเรียลต่างๆนี้ดีมากแข็งแรงมากนะครับนะไม่ได้แพ้รุ่นทีอ่อยู่ในตลาดมาก่อนที่ราคาแพงๆนะครับตัวเข็มขัดรัดสายครับงานแบบเดียวกันเลยนะครับเนียบเลยนะครับไซซิ่งอะไรต่างๆนี่พวกนี้ใช้แทนกันได้นะตัวนี้ Galaxy DE Filter เดี๋ยวเรามาดูกันทีละพาร์ทกันเลยนะครับมีส่วนที่ละไม้คล้ายคึงนะครับรวมไปถึงส่วนที่หลายส่วนที่ดีกว่านะครับก็มีตัวแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันใกล้ๆนิดนึงครับเรามาดูกันที่ m ั n ติพอร์ตวาลครับมัลติพอร์ตวาลของอ m o o ก ID Galaxy DE Filter นะครับเป็น m ั n ติพอร์ที่เป็น2นิ้วนะครับไซส์2นิ้วทุกรุ่นเลยนะครับตั้งแต่รุ่น i d e 36, i d e 48, i d e 60, i d e 72นะครับมันทิ่พดวาลเป็นรุ่นเดียวกันนะครับเป็นมันทิ่พดวาลสองนิ้วจำไม่ยากนะครับที่สำคัญครับเกลียวที่ใช้ขันนะครับยึดกับตัวกองเนี่ยนะมีสแปมมาให้ด้วยนะครับซึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้นะเ,เวลาที่มันขันแล้วมันแตกอะไรต่างๆนะครับท่อตัวนี้เข้ากับท่อน้ำทายได้พอดีนะครับ ที่บอกว่ามีบางส่วนบางพา์ที่ดีกว่านะครับยี่ห้อเดิมที่อยู่ในวงการเนี่ยนะครับตามสไตล์ของอหมุกเลยงานเขาเนียนในส่วนของตัวยูเนียนนะครับปกติยูเนียนเนี่ยนะครับถ้าบางยี่ห้อถ้ามีไม่มีมาด้วยเนี่ยเราไปหาซื้อยูเนียนตัวนึงก็หลายตังค์นะครับหลายบาทนะยูเนียนเป็นยูเนียนสนิ้วนะครับมี2ขยักตัวนี้ท่อที่ให้ไซส์กับใช้กับไซส์ท่อ ได้หลายประเทศด้วยงั้นเถอะนะครับแน่นอนของบ้านเราใช้งานได้ดีครับต่อเข้าไปนะครับทากาวด้านในนะครับคือยูเนียนเฉพาะยูเนียนสตัวนี้ก็ถ้าซื้อแยกนะครับราคาก็ประมาณส0 0พันนะครับเนี่ยยูเนียนอย่างดีนะครับเห็นไหมครับแล้วก็ได้สเปคตัวนี้มาเสริมเพิ่มด้วยนะครับให้ดูมันดีพอร์ตครับมันดีพอร์ตก็มันดีพอร์ตตัวใหญ่อย่างดีนะครับตำแหน่งมันดีพอร์ตต่างๆก็เหมือนกับทั้งกองทรายเรามาดูที่ไฮไลท์ตัวหนึ่ง ถังกองผ้านะครับจุดที่มันจะชํารุดแล้วก็ราคาแพงเนี่ยาสายรัดตัวนี้นะครับราคาแพงครับปกติถ้าเป็นยี่ห้อเดิมเนี่ยที่อยู่ในตลาดเนี่ยราคาตัวหนึ่งเฉพาะเข็มขัดนี่ก็หมื่นกว่าบาทนะแพงมากๆนะครับตัวอน็อตตัวนี้นะครับก็มีแยกขายนะสแตนดาร์ดต่างก็ทํามาคล้ายๆกันเลยนะครับเดี๋ยวดูเนมเพจกันนิดนึงครับเนมเพจให้ดูเนมเพจว่า,อาบอกอะไรบ้างนะตัวนี้ โลโก้ e m o ม i ครับ IDE filter นะอันนี้ก็ทำออกมาดีนะงานแบบคือทำแบบชัดเจนมากนะครับก็มีสเปคประกอบนะครับอย่างรุ่นนี้ก็ i d 36นะครับก็จะมีจุดมีมาร์กบอกนะครับรวมไปถึงนะพารามิเตอร์อื่นๆนะครับที่บอกเพิ่มเติมนะโอเคอันนี้คือในส่วนของตัวเนมเพจตัวนี้นะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมที่อยู่ในตัวเนเพจนี้เลยเนี่ยนะครับตัวนี้เขาจะบอกว่า maximum o p e r a t e n pressure ครับอยู่ที่50ปอนด์ต่อตารางนิ้วหรือประมาณถ้าเทียบเป็นบาก็ประมาณ3.4บาโดยประมาณครับก็ทนแรงดันได้สูงนะครับกว่าปกติกว่าถังกองสายทั่วไปนะครับตัว material นะครับของตัวถังกองผ้าตัวนี้นะครับเราดูเ็มขัดกันไปแล้วครับดู ตัวน็อตกันไปแล้วเรามาดูส่วนบนกันนิดนึงครับก่อนที่เราจะเปิดเข้าไปดูด้านในนะ,ะตัวนี้ก็เป็นวาล์วนะครับเป็นแอร์ลิฟวาล์วนะครับเวลาที่เราจะอะถอดตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยก็ลิฟเฟสเชอร์ออกนะครับให้มีการเอาแรงดันเอาลมออกจากระบบนะครับเพื่อที่จะคลายน็อตต่างๆได้ง่ายนะครับนี่คือแอร์ลิฟวาล์วเป็นตัวใหญ่ครับตัวนี้ทํามาใหญ่แข็งแรงดีมากนะครับ หมุนง่ายนะครับแล้วก็มีปีกสองข้างนะครับคล้ายๆกันกับสองสามยี่ห้อนะครับที่ทําปีกมาแบบนี้นะครับที่อยู่ในท้องตลาดนะครับตัวนี้ก็ทํามาได้ดีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับว่าแผ่นผ้ากองนะครับมีอันหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวตามมาดูครับโอเคเดี๋ยวเราคลายน็อตมาดูนะครับนี่เป็นน็อตอย่างดีเลยนะครับตัวนี้ พวกนี้ต้องทํามาอย่างดีเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องใช้คลายบ่อยนะครับอะแล้เวเราแกะมาดูนะครับตัวนี้แข็งแรงมากนะครับใครที่เคยใช้ถังกองผ้าอยู่จะรู้จักตัวนี้ดีนะครับส่วนใหญ่การแบ็กวอร์ดยะไม่ได้แบ็กวอร์ดผ่านมันดีพอท์นะครับถ้าเจ้าของบ้านที่ทนุถนอมแผ่นผ้าให้ใช้ได้นานๆน,นะต้องคลายแบบนี้นะเพราะนั้นเดี๋ยวเปิดให้ดูกันนะโอเคตัวนี้หนักมากนะครับ นี่เราแยกส่วนออกมาได้แบบนี้นะครับเรามาดูถังกองกันนะครับข้างในนะโอเคโอ้ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะโอเคเราดูถังกองกันนิดนึงครับให้ดูข้างในครับจำนวนแผ่นอะไรต่างๆครับก็เหมือนกันกันกบอ่า ยี่ห้อเดิมที่อยู่ในตลาดนะครับตัวนี้นะก็ออกแบบงานมาคล้ายๆกันด้านในครับตัวน็อตที่อยู่แกนกลางนะครับจะทําเป็นแหวนแบบนี้ให้คลายง่ายๆนะครับประมาณนี้ครับนะก็ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหลักการเดียวกันนะครับตัวนี้เป็นตัวคายันไว้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูกันนิดนึงนะครับแผ่นผ้าให้ดูแผ่นผ้านิดนึงครับถ้าเทียบกันที่ตัวสีนะครับสีของแผ่นผ้านี่ก็จะ มีสีที่ไม่ขาวนะครับเหมือนยี่ห้อเดิมนะครับสีออกไปทางเหลืองๆนิดนึงนะครับแต่ว่าเนื้อผ้านี้ก็คุณภาพดีเหมือนกันนะแต่ถ้าพูดถึงสีความขาวอะไรพวกนี้ยี่ห้อเดิมก็จะดูะดูดีดูสวยกว่าเนาะอันนี้ถ้าเราพูดกันแบบไม่ลำเบียงแต่ว่าที่สำคัญก็คือการใช้งานนะครับถ้ามันใช้ได้นานผ้าคุณภาพดีกองได้ใสสะอาดดีนะครับ มันจะสีไหนก็คงไม่เป็นไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับนี่คือตัวแกนกลางนะก็จะมะีเขาจะมีหมายเลขนะครับที่สําคัญนะอ่ะาเราเราดูนะมันมีหมายเลขถ้าเราเห็นอยู่หมายเลข3หมายเลข4นะครับอ่าหมายเลข1เลข2ออยู่ไหนอ่าสามสี 3, 4, น่นะมันก็หมายก็ว่าหน่า 1- อมันก็ต้องอยู่แถวนี้แหละนะหนึ่งสองเห็นไหมครับ 1, 2นะ่ง เขาใส่ไว้เพื่อกันให้พวกเรากลัวหลงลืมเวลาใส่ประกอบนะเวลาประกอบตัวประกอบบนเข้าไปเนี่ยนะให้วางอย่างนี้นะมันจะได้จําไม่ยากเขาเขียนบอกมาเลย1 2ึ่งนะสาคือเรียงแผ่นแบบนี้อ่ะห้ 5, 6, มันอยู่ไหน5 6มันก็ต้องอยู่นี่นะครับห้าหอ่ะมันมีแปแผ่นนะอ่ะเแล้วก็แนะแแผ่นที่8ปแผ่นสุดท้ายอยู่ตรงนี้นะครับใกล้ๆก,กับตัวอ่า ข้อทางออกนะครับทางออกของข้าของน้ำนะครับตัวนี้นะก็มี8แผ่นนะครับให้ดูนะครับเพิ่มเติมเข้ามาจากยี่ห้อเดิมครับมีหมายเลขนะครับให้ดูสําหรับคนที่อาจจะมือใหม่นะครับอาจจะเข้าใจยากเวลาถอดประกอบแผ่นผ้านะครับประกอบก็ประกอบเรียงตามนี้นะครับนะก็มาดูหลังจากแผ่นผ้าเสร็จเรียบร้อยเรามาดูครับในส่วนของที่เป็นโอลิงนะ โอลิงนี้จะมีความแตกต่างจากตัวเดิมกันอยู่นิดนึงนะครับโอลิงตัวนี้นะครับก็จะมีล่องนะครับที่เป็นสลัดสลัดแบบนี้ที่มีความแตกต่างจากตัวเดิมนะโอลิงโอลิงไม่เหมือนตัวยี่ห้อเดิมนะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับแต่แต่ว่าก็คุณภาพกา็ใช้งานได้ดีครับแต่ที่สําคัญเลยก็คือว่าสิ่งที่ตัวใหม่ดีกว่าตัวเดิมเลยนะครับ โยกับสินค้าตัวเดิมนั่นก็คือเนี่ย y i l e x y i d i อ e r ่า DE Filter ตัวนี้นะครับสิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือนะครับราคาที่ถูกกว่าตัวเดิมอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับอ่าถ้าการใช้งานที่ทำงานได้เหมือนกันเนี่ยบางทีเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแพงนะครับถ้าใครต้องการคุณภาพกรกองที่ดีระด,ระดับ5าไมครแล้วราคาที่ไม่สูงตัวนี้ตอบโจทย์เลยครับอีมุกดีอีฟิลเตครับ ถ้าเราต้องการคุณภาพน้ำนะครับคุณภาพการกรองที่ละเอียดถึง5ไมคอนนะครับใช้เวลาในการทําให้น้ําใสได้เร็วมากขึ้นนะครับต้องการใช้ถังกรองผ้าดิ filter เราเคยใช้ยี่ห้อเดิมที่คุณภาพดีอยู่แล้วครับแต่ราคาแพงวันนี้ครับตัวนี้คุณภาพไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับในหลายส่วนนะครับก็แต่ราคาเป็นที่น่าสนใจมากนะครับถูกกว่ารุ่นเดิมๆม,มากลองเข้ามาดูราคาในเว็บไซต์วินวินผู้ชอนะครับมีราคาพิเศษอยู่ นะครับน่าใช้ครับทั้งกรอง DE นะครับ IDE e m อีหมุก IDE ฟิลเตอร์นะครับตัวนี้นะราคาไม่แพงนะครับน่าสนใจมากนะครับจะเอาไปกรองเป็นตัวกรองหลักของสาว่ว้น้ำก็ดีครับรวมไปถึงไปทำชุดตดเข็นทำความสะอาดดูตะกรอนนะครับที่เคลื่อนย้ายไปมานะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์ครับราคาไม่แพงด้วยวันนี้ครับ ช้อปปิ้งออนไลน์ได้ที่หน้าเว็บไซต์ของวินวินพู้ช็อปแล้วนะครับวันนี้ผมวิชากี่กับการรีวิวสินค้าใหม่ครับถังกองผ้าอ e ีมุก IDE filter นะครับพร้อมแล้วจำหน่ายในเว็บไซต์ w i n วินพู้ช็อปนะครับเข้ามาช้อปปิ้งที่หน้าร้านก็ได้นะครับหรือช้อปปิ้งได้ทั้ง2สาขาที่พัทยาแล้วก็หัวหินนะครับส่วนช้อปปิ้งออนไลน์ก็ในเว็บไซต์วินวินู้ช็อนะครับวันนี้จากลาทุกท่านไปก่อนนะครับถ้า ต้องซื้อถังกองสาวายน้ำดีครับวันนี้อ e ีมุกเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากจากลาทุกท่านไปก่อนวัสดีครับ